ครับต่อไปก็จะใส่ปั๊มน้ำเอ้ยไม่ใช่วาวล์น้ำครับวาวล์น้ำตัวนี้ ท่อน้ำ นี่ฮะ หันตัวที่มันเป็นสปริงครับเข้าไปข้างในครับ แล้วก็ mark ตัวนี้รูตัวนี้ครับ ชี้ไว้ข้างบนก็ได้ครับชี้ไว้ข้างบนประมาณนี้ ชี้ไว้ข้างบนโอเคเราเสียบเข้าไปเลยครับ ทึบ ถามว่าทากาวได้ไหมได้ครับ ทากาวเสริมสักหน่อยก็ได้ ผมทากาว กันพลาด แต่ถ้าเป็นของแท้ครับพร้อมโอลิงอ่ะส่วนมากไม่ค่อยรั่วนะ แต่ไม่เป็นไรทาไว้รอบนอกนะไม่ต้องทารอบในนะครับ ทาไว้รอบนอก กันเสริมนิดเดียว ถ้าเป็นของเทียมครับยังไงก็ต้องทากาวเพราะผมลองดูแล้วซื้อของเทียมมาใส่โอลิงเข้าไปแล้วไม่ทากาวนี่ น้ำซึมครับแต่ถ้าเป็นของแท้ ส่วนมากก็ หรือจากโรงงานครับก็ไม่ทากาวครับก็ใส่โอลิงไปแล้วก็ประกบอย่างนี้ได้เลยอยู่ครับอยู่ ลองเทสดูแล้ว แต่ตัวนี้ผมทากาวไว้เฉยๆแล้วครับทาบางๆเสริมเสริมนิดหน่อย ไม่ได้ทาเยอะอะไรมาก โอลิงโอลิงของแท้มันแน่นครับหนาด้วย ใส่ท่อของมันเข้าไปเลยครับ ย่อ ตัวนี้ท่อของมันเสียบเข้าไปเลยครับ ทำรถครั้งแรกแนะนำให้ใช้น้ำเปล่าก่อนครับเทสระบบก่อนถ้าระบบผ่านก็เราจะใช้น้ำหล่อเย็นก็ได้ครับเพราะว่าบางทีถ้าเราทำเครื่องใหม่ พอไปเทสเอ้าเครื่องไม่สมบูรณ์ต้องรื้ออีกน้ำหล่อเย็นที่เราเติมไป เหมือนต้องเททิ้งอีกครับเพราะว่าถอดท่อพวกนี้น้ำไหลออกหมดนะฮะ ส่วนมากผมถ้าเทสระบบทำรถใหม่ๆก็จะใส่น้ำเปล่าก่อน ใส่เสร็จพอรถสมบูรณ์ก็โอเคเริ่ม ปล่อยน้ำทิ้งใส่น้ำหล่อเย็นประมาณนี้ฮะ เข้าไปเลยครับ